สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Sugati .com สุขกายสบายใจได้กำไรแน่นอนครับต้องไปที่ช่อง Sugati .com เท่านั้นนะครับ วันนี้ ผมจะมาทำกำไรระยะสั้นในช่วงเวลา 4:55 น.โดยประมาณนะครับวันนี้ตรงกับวันที่ 11 พฤศจิกายนปี 2564 นะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าผมจะสามารถพิชิตเป้าหมายได้ถึง 5 รอบต่อเนื่องสำเร็จหรือไม่นะครับวันนี้ผมจะ trade คู่สกุลเงิน EJ นะครับเป็น OTC นะครับเป็น OTC มาลุ้นกัน รอบที่1ครับรอบที่1จะผ่านไปได้ไหมเอ่ยเครื่องบินทะยานฟ้าครับเครื่องบินทะยานฟ้า ทะยานขึ้นไปเลยครับพี่เครื่องบิน ท่านใดสนใจเข้าเรียนรู้เทคนิคนะครับก็สามารถตัดสินใจทักไลน์ ID ได้นะครับ ท่านอย่าไปลังเลสงสัยนะครับนะรีบตัดสินใจชีวิตคนเรามันแสนสั้นนะครับรีบมาเรียนรู้แล้วก็เอาเทคนิคไปใช้นะครับก็จะได้กำไรอย่างต่อเนื่องนะครับท่านไม่ต้องไปกังวลใจนะครับนะรีบมา เรียนรู้กัน นะครับ เทคนิคดีๆรอท่านอยู่นะครับ ไม่อยากจะให้ท่านไปเสียเวลาในการแสวงหาเทคนิคที่อื่นนะครับที่นี่ได้ รวบรวม สิ่งดีๆเทคนิคดีๆนะครับอินดี้ที่สุดยอดแล้วครับไว้ให้ท่าน นะได้นำไปประยุกต์ใช้ดังนั้นท่านไม่ต้องไปลังเลสงสัยนะครับรีบตัดสินใจแล้วก็เดินเข้ามาเรียนรู้ที่นี่ที่เดียวนะครับ ก็จะสามารถพิชิตเป้าหมายได้อย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็สบายอกสบายใจครับเมื่อเราเดินตามระบบนะครับ ระบบเท่านั้นที่จะสามารถทำให้ท่าน พิชิตเป้าหมายได้นะครับเราเดินตามระบบให้มากที่สุดนะครับ ขึ้นไปครับ ขึ้นไปเลยขึ้นไปอีกนิดเดียวขึ้นไปเลยนิดเดียวนิดเดียวอย่างนั้นสี่แหมสุดยอดอย่างนั้นก็ได้บ้างเนาะโอเค นะ รอบต่อไปจะเป็นอะไรรอบต่อไปนะครับยังมีโอกาสขึ้นไหมโอ้ จระเข้อ้าปากมีโอกาสลงมากกว่านะครับเราไปเดินตามระบบครับ จระเข้อ้าปากแล้วตอนนี้ เราวิเคราะห์นะครับ จนเห็นชัดเจนจนเป็นมิตรกับกราฟนะครับแล้วเราก็จะสามารถพิชิตเป้าหมายได้อย่างต่อเนื่องมาดูรอบที่3จะผ่านไปได้ไหมเอ่ยนะครับรอบที่3นะครับ ชนะมากกว่าแพ้ก็ถือว่าโอเคนะครับผมบอกไว้เลยนะ รอบนี้ก็เป็นของเราแน่นอนอยู่แล้วครับเราสามารถ คาดการณ์ได้ล่วงหน้านะครับ ท่านใดสนใจนะครับรีบตัดสินใจนะครับ และทุกครั้งนะครับท่านต้องตั้งเป้าหมายอย่าประมาทรู้จักประมาณตนนะครับสรรพสิ่งในโลกนี้เป็นของไม่เที่ยงนะครับมีการเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปท่านจะได้ไม่ต้องทุกข์ทรมานใจเมื่อท่านสูญเสียนะครับเมื่อท่านแพ้นะครับดังนั้นต้องยอมรับความเสี่ยงให้ได้นะครับนะโอเคนะ เรารู้แล้วว่ามันจะลงต่อเนื่องเราก็สามารถออเดอร์ได้เลยนะครับตามระบบเช่นเดียวกันนะครับเราไม่ต้องรอนะครับมันจะลงนะครับ เราเห็นแล้วมองแล้วนะครับว่ามันต้องลงแน่นอนนะครับ คาดการณ์ได้ล่วงหน้าครับไม่ต้องห่วงไม่ต้องกังวลนะครับขอให้ท่านมั่นใจแล้วก็เดินเข้ามานะทักไลน์ ID นะครับแล้วนำเทคนิคดีๆไปใช้นะครับนะ คือไม่ต้องรอเลยนะเทคนิคของผมนะ สังเกตแล้วก็เดินตามเลยนะ ขอให้เทรนชัดเจนนะโอเคไหม แล้วก็จากเทคนิคการวิเคราะห์นั้นต้องมาเรียนรู้นะครับนะเพราะในกลุ่มมีนำ trade แล้วก็สอนวิธีการ วิเคราะห์วิธีการ trade นะครับ เพิ่มเติมในกลุ่มนะครับโอเคครับรอบนี้ก็เป็นของเรานะรอบที่4ใช่ไหม รอบที่4มาดูครับรอบสุดท้ายรอบที่5จะเป็นยังไงนะครับ รอบที่5จะรอดไหมนะครับมาลุ้นกันเลย รอบที่5จะเป็นอะไร ตอนนี้ เราต้องรอจังหวะนะครับรอจังหวะอย่ารีบร้อนนะครับ รอบที่5ครับ ยังเป็นของเราอยู่ไหมมีแนวโน้มครับมีแนวโน้ม มีโอกาสได้นะ มีโอกาสได้รอบที่5นะครับ มาดูรอบสุดท้ายกัน จะสำเร็จไหมรอบนี้ เดินตามระบบสยบกำไรให้มากที่สุดนะครับ รอบที่5รอดไหมเอ่ย มีโอกาสไหม อย่าลืมอย่าพลาดนะครับทักไลน์ ID มาเลยนะครับ รอบที่5นะครับก็สามารถผ่านไปได้โดยสวัสดิภาพนะครับโอเค ก็ว่า คลิปนี้ก็สามารถยุติ ได้นะครับเพราะเดินตามระบบแล้วก็พิชิตเป้าหมายได้ตามที่ตั้งไว้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ